สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวเรื่องราวระหว่างแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนะครับ โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ แฟนคลับเพื่อไทยย้อนก้าวไกลคุกคามย่ำยีประชาชนชูปฏิรูปหรือโครงสร้างจะเป็นเรื่องจริงใจได้ยังไง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ Facebook ปีใหม่ปีใหม่ของ คนที่ใช้ชื่อว่าปีใหม่สิริกุลซึ่งเป็นแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยนะครับ ปีใหม่ได้โพสต์ข้อความถึงสมาชิกพรรคก้าวไกลที่มีพฤติกรรม ในการคุกคามทางเพศนะครับ โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ คำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันแปลว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ประชาชนเป็นใหญ่ แต่คุณเนี่ยไม่รักประชาชนพวกคุณข่มขู่พวกคุณคุกคามพวกคุณย่ำยีขืนใจ ละเมิดความเป็นส่วนตัวของประชาชน แล้วคุณประชูนโยบายเพื่อประชาชน นโยบายคนเท่ากับคน ปฏิรูปนั่นหรือโครงสร้างนี่จะเปลี่ยนระบอบนั่นทำลายอำนาจนิยมนี้ตรวจสอบได้เสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพ แล้วมันจะเป็นเรื่องจริงใจไปได้ยังไงล่ะคะ ขำจนขืดเลยนะคะ ต้นแบบการคุกคามประชาชนของพรรคนี้เนี่ยออกมาวอนขอความเห็นใจจากสังคมให้อภัยลูกๆเขาสำนึกแล้ว สำนึกแบบต้นแบบนะคะลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมออกทีวีทำกิจกรรมในนามของพรรคไปดูงานต่างประเทศไปตำหนิคนนั้นคนนี้วิจารณ์คนนู้นคนนี้สอนสั่งคนนู้นคนนี้ออกทีวี มีออร่าเป็นที่ยอมรับได้อย่างเนียนๆโดยที่ไม่ต้องถูกขับออกจากพรรคเลยนะคะ